สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม PLAYDEAD'S Inside นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้โดยจะมาเฉลยวิธีการจบแบบที่สองของเกมนะครับผมเป็น Secret Ending นะครับผม ซึ่งการที่จะเล่นจบเกม ในจุดจบลับมันเนี่ย เราต้อง เล่นเกมเกมนี้จนเกือบผ่านไปก่อนนะครับ เราถึงจะมาทำได้ แต่พอมาเล่นจุดจบตรงนี้เราสามารถเล่นแค่ประมาณ สิบ นาทีก็จะสามารถจบได้นะครับผม วิธีการเล่นนะครับ อันดับแรกเราต้อง ไปเปิดตัว เอ้ย ไป พังตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ พังตัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่องจ่ายไฟหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เราต้องไปพังให้มันครบ เอ่อ สิบสี่ ตัวนะครับผม มันก็จะกระจายอยู่ในเกมนี้นะครับ ในพื้นที่ จุดสังเกตง่ายๆก็คือเวลาเราไปเห็น สายไฟที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ เราก็ตามสายไฟไปแล้วก็ไป พังมันซะนะครับ ให้ครบ สิบสี่ ตัวนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปทำ เข้าไปจบเกมนี้ได้ เข้าไปเล่นจบเกมนี้ จุดจบลับของมันได้นะครับผม ซึ่ง ไฟ สิบสี่ อันเนี่ย อันสุดท้ายเนี่ยมันจะ มันจะขึ้น มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นภาพให้ดูว่ามันอยู่ที่ไหน นี่ครับ ก็จะเห็นว่าจะเห็น สายไฟใช่ไหมครับ สีเหลืองๆ เราก็ขึ้นตามสายไฟไป แล้วก็ไปปิดตัวสุดท้าย แล้วเราก็ย้อนกลับมาที่ ตัวฟาร์มที่เป็น ที่เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ มีเสียงมาแล้ว นี่ผมเล่นไปรอบนึงแล้วนะครับ ก็เลยจำได้ว่ามันต้องเอาอะไรไปวางไว้ที่ไหน ซึ่งในฉากตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูข้างล่างจะเห็นสายไฟสีเหลืองๆนะครับ อันนั้นคือ คือที่ที่เราจะไป พังตัวหม้อแปลงไฟตัวแรกนะครับผม ต้องมุดลงไป แต่ตอนนี้จะไม่ได้ไปพังให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้มันไปดูว่า เอ่อ จบลับของเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาเฉลยว่า แต่หม้อแปลงแต่ละอันมันอยู่ตรงไหนก็แล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือ ป่า ไร่ข้าวโพดที่พูดถึงนะครับผม ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็ตรงประมาณกลางไร่นะครับ มันก็จะมีประตูอยู่ สังเกตง่ายๆก็คือตรงที่ ป่าข้าวโพดเนี่ย มันจะเป็นช่องว่างแบบเนี้ย ที่เราเห็น เราก็เปิดประตูแล้วก็ลงไป โอเค แล้วก็เราก็จะมาเจอตรงเนี้ย เมื่อเรา พังหม้อแปลงหมดครบแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอ ตรงเนี้ย มันก็จะมีสูตรในการกดนะครับ มันก็จะเป็น ขึ้นขึ้นขวาขวา ซ้ายซ้ายอะไรสักอย่างนี่แหละ ยาวอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อเรากดสูตรไปเรื่อยๆ ประตูก็จะเปิดนะครับ แล้วเราก็วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ ก็จะไปเจอ โต๊ะคอมใหญ่ มั้ง นี่ครับ เราก็จะเจอห้องโถงที่มี โต๊ะคอมหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นแสงอยู่ตรงนั้นแล้วให้เรามาเปิดตัวตะแกรงนี้ออก ชุบ แล้วเราก็จะเห็นตรงปลั๊กไฟ เราก็ไป ถอดมันออกเลย เรียบร้อย เราก็จะไม่สามารถควบคุมเจ้าเด็กตัวนี้คนนี้ได้นะครับ แล้วมันก็จะ จบ เกม